สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันในเรื่องหลักการสำคัญสำคัญของการพัฒนาหลักสูตรนะคะ โดยจะอิงจากข้อมูลของครูพลเป็นหลักเลย เป้าหมายก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นความคิดที่เป็นหัวใจสำคัญจริงๆอะค่ะ ว่าอะไรที่ทำให้การพัฒนาหลักสูตรมันเวิร์กมันมีประสิทธิภาพ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยดีกว่าค่ะ เรื่องการวางแผนแล้วก็กระบวนการที่เป็นระบบ คือข้อมูลของครูพลเนี่ยชี้ชัดเลยนะคะว่า การพัฒนาหลักสูตรที่ดีเนี่ยไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันต้องมีการวางแผนที่เป็นระบบมากๆเลย มีลำดับขั้นตอนชัดเจนต่อเนื่องตั้งแต่แบบวิเคราะห์ปัญหาความต้องการไปจนกำหนดจุดมุ่งหมาย ออกแบบกิจกรรมเหมือนสร้างบ้านเลยนะคะ ต้องมีพิมพ์เขียวที่เป๊ะมากๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่เลย และที่ครูพลเน้นย้ำก็คือ กระบวนการเนี่ยต้องเป็นขั้นเป็นตอนที่รอบคอบนะครับ คือแต่ละ step ต้องคิดมาดีแล้ว แล้วก็สิ่งสำคัญที่ข้อมูลระบุคือ การตัดสินใจร่วมกันนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยของคนที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ครูหน้างาน หรือนักวิชาการ คือไม่ใช่ต่างคนต่างทำไป ครูพลพบว่าการมีเวิร์กช็อปที่มีโครงสร้างชัดๆ ในช่วงเริ่มแรกเนี่ย มันช่วยลดความขัดแย้งได้เยอะ แล้วก็สร้างความเข้าใจร่วมกันได้ดีมากเลยครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วการตัดสินใจที่ว่าต้องพัฒนาแค่บางส่วน หรือว่าต้องยกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลย อันนี้มีปัจจัยอะไรที่ครูพลเขาชี้ไว้บ้างคะว่าเป็นตัวกำหนดสำคัญ
ครับ จากข้อมูลปัจจัยหลักๆ เลยก็คือ ขอบเขตของปัญหาที่เราอยากจะแก้ครับ แล้วก็ทรัพยากรที่มีทั้งเวลาคนงบประมาณพวกนี้ครับ คือถ้าปัญหามันแบบว่าฝังรากลึกมากๆ การปรับเล็กๆ น้อยๆ อาจจะไม่พอ แต่ว่าการยกเครื่องใหม่ทั้งระบบเนี่ย มันก็ต้องการการลงทุนสูงเหมือนกันนะครับ การประเมินความคุ้มค่า ผลกระทบระยะยาว อันนี้สำคัญมาก ตามแนวทางที่ครูพลรวบรวมมาเลยครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ พอเราวางแผนเป็นระบบแล้วนะคะ สิ่งสำคัญถัดมาที่ข้อมูลครูพลชี้ ก็คือ แล้วจะทำยังไงให้หลักสูตรที่สร้างขึ้นมามันเวิร์กจริง ๆ ก็คือเรื่องประสิทธิภาพกับการนำไปใช้นี่แหละค่ะ ที่บอกว่าหลักสูตรใหม่เนี่ยต้องดีกว่าของเดิมนะ ไม่ใช่แค่รู้สึกไปเอง แต่ต้องวัดผลได้ด้วย
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ ข้อมูลครูพลไม่ได้บอกแค่ว่าดีกว่าลอยๆนะครับ แต่พยายามจะระบุให้ชัดขึ้นไปอีก เช่นหลักสูตรใหม่ควรจะช่วยลดเวลาเตรียมสอนของครูลงได้จริง ๆ สมมติว่าสัก 15%อะไรแบบนี้ โดยที่ผลสัมฤทธิ์ผู้เรียนต้องไม่ลดลงนะ หรือว่ามีกระบวนการประเมินผลที่มันสะท้อนทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ 21 ได้ดีกว่าของเดิม
อืม
นี่คือตัวอย่างของประสิทธิภาพที่มันวัดผลได้จริง ๆ ครับ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆ
ค่ะ แล้วเรื่องการนำไปใช้ล่ะคะ อันนี้ก็เป็นอีกจุดที่หลักสูตรดีๆ หลายอันอาจจะมาตกม้าตายตอนเอาไปใช้จริง ข้อมูลครูพลมีข้อแนะนำอะไรตรงนี้บ้างคะ
จุดเนี้ยครูพลเน้นเรื่องการฝึกอบรมมากๆครับผม แต่ว่าไม่ใช่การอบรมแบบนั่งฟังบรรยายเฉยๆนะ ข้อมูลชี้ว่าการอบรมที่ได้ผลดีที่สุดเนี่ยคือรูปแบบ peer coaching นะครับ
Peer coaching
ครับ ก็คือการให้ครูจับคู่กัน สังเกตการสอนแล้วก็ให้feedback กันโดยตรง เพราะเขาพบว่ามันทำให้เกิดการเรียนรู้แล้วก็ปรับใช้ในบริบทห้องเรียนจริง ๆ ได้ดีกว่าเยอะเลย คือต้องอบรมถึงครู ทั้งผู้บริหาร บุคลากรสนับสนุนด้วยนะครับ ให้เข้าใจตรงกันจริง ๆ ถึงจะขับเคลื่อนหลักสูตรใหม่ให้ไปถึงเป้าหมายได้
อ๋อ การอบรมแบบ peer coaching นี่น่าสนใจมาก แสดงว่าการลงมือปฏิบัติจริงนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ทีนี้มาถึงอีกหัวใจหลักที่ครูพลให้ความสำคัญมากๆเลย ก็คือการมุ่งเน้นประโยชน์ด้านจิตใจและเจตคติของผู้เรียน อันนี้ที่ฉันว่ามันเป็นเรื่องที่ท้าทายเหมือนกันนะคะ เพราะมันจับต้องยากกว่าความรู้ทางวิชาการเยอะเลย
ท้าทายจริงครับ แต่ครูพลมองว่านี่อาจจะเป็นเป้าหมายสูงสุดของการศึกษาด้วยซ้ำไปนะครับ คือการสร้างคนที่ไม่ได้มีแค่ความรู้ แต่ต้องมีคุณลักษณะที่ดีด้วย เช่น มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ปรับตัวเก่ง ทำงานกับคนอื่นเป็น ในข้อมูลครูพลยกตัวอย่างกิจกรรมโครงงานวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ไม่ได้วัดแค่ว่านักเรียนเข้าใจเนื้อหาวิทย์ไหม แต่วัดไปถึงทักษะการสื่อสาร การรับฟังความเห็นต่าง แล้วก็การแก้ปัญหาร่วมกันในกลุ่มด้วย สิ่งเหล่านี้แหละครับที่สะท้อนการพัฒนาด้านจิตใจและเจตคติ
พอพูดถึงการทำงานร่วมกัน ก็เชื่อมไปถึงประเด็นเรื่องความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตรเลยนะคะ ที่ข้อมูลบอกว่าเป็นสิ่งจำเป็นมากๆเลย
ถูกต้องครับ การพัฒนาหลักสูตรนี่มันซับซ้อนนะครับ เกี่ยวข้องกับคนเยอะมาก หลายฝ่ายหลายระดับเลย ครูพลพบว่าปัญหาใหญ่ที่เจอบ่อยๆ คือ การประสานงานที่ไม่ค่อยราบรื่น หรือว่าบทบาทหน้าที่มันไม่ชัดเจน ต่างคนต่างทำ สิ่งที่ข้อมูลเน้นมากๆ คือ ต้องมีการกำหนดบทบาทที่ชัดเจนตั้งแต่แรก และที่สำคัญคือต้องมีสิ่งที่เรียกว่า ตัวชี้วัดความรับผิดชอบร่วมกัน หรือ Shared Accountability Metrics นะครับ
ตัวชี้วัดความรับผิดชอบร่วมกัน
ครับ เพื่อให้ทุกฝ่ายรู้สึกเป็นเจ้าของร่วมกัน แล้วก็มุ่งไปที่เป้าหมายเดียวกันจริง ๆ ไม่ใช่แค่แบบทำงานในส่วนของตัวเองให้เสร็จๆไป
โห ฟังดูแล้วเห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ ทั้งเรื่องการวางแผนที่เป็นระบบมากๆ ต้องมองไปถึงประสิทธิภาพที่วัดผลได้จริง ๆ ด้วย แล้วก็การนำไปใช้ที่ต้องเน้นการอบรมแบบลงมือทำจริงอย่าง peer coaching ที่ว่า การให้ความสำคัญสูงสุดกับการพัฒนาผู้เรียนรอบด้าน โดยเฉพาะจิตใจเจตคติ แล้วก็สุดท้ายคือความร่วมมือที่ต้องมีโครงสร้างมีเป้าหมายร่วมกันชัดเจน ทั้งหมดนี้จากข้อมูลของครูพล ดูเหมือนจะเป็นองค์ประกอบที่แบบขาดกันไม่ได้เลยจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะครับ แล้วก็นี่ก็เป็นประเด็นที่น่าชวนคิดต่อมากๆครับว่า ในโลกยุคปัจจุบันที่แบบเทคโนโลยี การเปลี่ยนแปลงต่างๆ มันเร็วมากเลยคำถามคือเราจะนำหลักการเหล่านี้จากข้อมูลของครูพลเนี่ยมาปรับใช้ยังไงให้มันยืดหยุ่น แต่ว่ายังคงประสิทธิภาพที่ดีไว้ได้ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้น คือมันจะมีแนวทางที่น่าเชื่อถืออะไรบ้าง ในการวัดผลการพัฒนาจิตใจและเจตคติ ที่ครูพลเน้นย้ำมากๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจับต้องยากเนี่ย ให้เห็นผลเป็นรูปธรรมได้จริง ๆ นอกเหนือไปจากการสังเกต หรือการให้นักเรียนรายงานตัวเอง อันนี้คือคำถามที่เราอาจจะต้องขบคิดกันต่อนะครับ เพื่อให้การพัฒนาหลักสูตรมันตอบโจทย์อนาคตได้อย่างแท้จริงครับ